สวัสดีค่ะ พี่น้องสู่ผู้สุคน มื้อนี้ยายน้ำคนสระแก้วสิพามากิน ปิ้งปลาเด้อจ้ะปิ้งปลา สองตัว บ้านอยู่นี่เขาเอิ้นนั่น sea bass ข่อยสิเอิ้นปลาขาว <laughs> ข่อยบ่ฮู้ชื่อก็มีผัก มีผักนำแน่ มีผักนำเด้อจ้ะ ก็สิบังปลาเนาะก็สิบ่เห็นพี่น้องก็สิแนมบ่เห็นปลาอู้น้ำตำบักหุ่ง เอาไว้ทางข้างนี่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็มีปลาแล้วก็บ่แม่นตำบักหุ่งเด้อจ้ะตำบักแตงบ่เอาเผ็ดแล้วก็ขนมจีนแล้วก็ผักเนาะจ้ะมามาแล้วก็ข้าวเหนียวนำกองหนึ่ง เต็มเลยจ้ะพุ่นนะบุ่ม <laughs> มามามาจ้ะมา แซ่บอย่างคักแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวยายน้ำสิบอกแซ่บหน่อยแซ่บหลาย ตำบักแตง โอ้ยน้ำลายไหลเบิ่งเนี่ยจ้ะ แซ่บ แล้วก็ all my friend oh <laughs> all my friend all the world all my friend <laughs> เน้ย ยายน้ำกับโต๊ะขมะบอกไปตัวจีบตัวแดน อังกฤษบ่เก่งเนาะค่ะเนาะอังกฤษบ่เก่ง <laughs> บ่เก่งอังกฤษ ปลา โอ้ พุ่นน่ะจ้ะ <laughs> ห้องก็ออกออกออกอยู่โอ้ย บอกอังกฤษบ่แข็ง ลิ้นพันกันไปทั่วทีทั่วแดน แซ่บครับ โอ้มาก็ได้ จำน้ำ จำน้ำจำหมกแดง แซ่บครับ
เดี๋ยวหนูขอปลาตัวนึงเลย คนละตัวจ้ะ
คนละโตกับลูกสาว <laughs> ปิ้งปลาใส่เกลือเม็ดจ้ะ แซ่บครับ ผักกรอบ
ลง ลง
วันนี้ อยากกินปิ้งปลาแดกเด้อพี่น้องเอ้ย บ่หน่อยเด้อจ้ะ หลายเลย มึง น้ำตำหมักแดง ขออนุญาตเด้อจ้ะเด้อ ใส่มือ กินปลาก็ระวังตะกางนี่นะจ๊ะย่านตะกางนี่นะ ปลาก็ได้ อืม
อีหยังเนี่ย
แซ่บ แซ่บครับ ยายน้ำก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนด้วยจ้าที่เขามาติดตามรับชมคลิปของยายน้ำ มากดไลค์กดแชร์ อย่าลืมเข้ามาเขียนคอม เขียนคอมเมนต์เขามาเล่นนำกันได้จ้าเด้อ เพื่อนที่ทำงานของยายน้ำเพิ่นว่าน้ำเธอเฮ็ดอีหยังว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยว่าเฮ็ดคลิปยูทูบเบอร์ ปัจจุบันนี้เพิ่นก็เลยว่าเธอคือบ่เว้าภาษาอังกฤษว่าซั่นเพิ่นว่า
ก็ลองบอกภาษาอังกฤษนะให้เพื่อนนะ
<laughs> อยากอาย เดี๋ยวสิเว้าอยู่จบคลิปก่อน <laughs> ครับครับ ยายน้ำก็ขึ้นฮอดพี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อขึ้นฮอดอยู่แม่นบ่เห็นหน้ากันก็ขึ้นฮอดเนาะจ๊ะเนาะ อย่าลืมนะจ๊ะเด้อเขียนเขามาเล่นนำกันนะจ๊ะ You want fish?
일로 와, 일로 와. 아니야. 안 돼. Don't go to mom. No!
อืม แซ่บครับ
อย่านะ
เบิ่งดูพี่น้องเลย คือฮอดบ้านเด้เนาะคือฮอดเมืองไทย เวลาน้ำมาฝนมาจั่งซี้แม่จ้ะ ไปใส่อันอิหยังก็ไปใส่ผ้าอิหยังก็ผ้าด่างบ่เขียวๆหั่นแม่จ้ะ ใส่ตรงบ่เขาเอิ้น เทิงปลาขาวเทิงปลาเข็งเนาะ ย่างใหม่ๆกินกับตำบักหุ่งใช่ละเว้ย
ยูน่า กินยูน่าเนาะ
แซ่บคัก
คนหลายๆ
กินกับ กินได้หลายคน ได้ทั้งอีกระปูแน่อีหยังแน่สิเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยววันศุกร์ถ้ายายน้ำบ่ได้ไปไสเด้อจ้ะ วันศุกร์สิยามมื้อเช้าเนี่ย ยายน้ำสิพาไปเบิ่งกันหม่องเขาจอดเรือเด้อจ้ะเด้อ บ้านเป็นเรือ
안 돼. 안 돼. 안 돼.
แซ่บ แซ่บคักแซ่บเนี่ย
เอาหัวของหนูบ่ เอาหัวหนูบ่
หัวหนู
เอาหัวหนูบ่
หัวอีหยังหัวอีหยัง
หัวหนู
หัวหนู
<laughs> เอา
บ่ บ่าว
เอา พี่ตาอยู่เด้
โอ้ยหัวปลา
เอาก็หัวหนูน่ะ
หัวหนู เนาะ เว้าก็เว้าบ่ตึก หัวปลาก็บ่ว่าหัวปลาหัวหนูหัวหนูหัวหนูนี่ก็คือหัวคนนั่นเนาะ
เหมือนกันนั่นแหละแม่ ฉลาด
ฉลาด แฮงเว้าแฮงงงเนาะพี่น้อง บางเทื่อยายน้ำเว้ากับลูกสาวนี่ยายน้ำก็งงเลยจ้ะ
บางเทื่อหนูก็งงนำเลย
บางเทื่อหนูก็งง
งงเจ้าของ
งงเจ้าของ จะพัก หนูบ่กินหมกขนมจีนเนี่ยเนาะ
บัว
บ่กิน
ครับผม ไม่เอาหมมีกลางหลายดอก
ท้องมันนะ
มันกินท้องมันแหละ มันอย่างกลาง
น้ำยานกั้ง ยานกั้งก็มาเดี๋ยวแม่จัดการเลย จับครับ ปลากับมันดีดีพี่น้องเอ้ย ปลานี่มันดีค่ะด้วยนะ
ยอบ่เหมือนบ้านเฮาเลย บ้านเฮาน่ะปลาของเฮาน่ะ มีเนื้อหลาย อยู่นี่จอยๆปลาจอย
พี่นิน
ลง
เขาสิเบิดกล้องแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากก็ตอดเงาใส่แม่งง เดี๋ยวขึ้นหอดพี่น้องอยู่
ลง
ขึ้นหอดพี่หอดน้องอยู่เดี๋ยว
ลง เอาผักบ่ นี่
ซักถือน้ำตำผักแตงบ้างน้องสิเพชรนะ
นี่ไปถึงเนาะ
อืม
กินผักน้ำ
ยันถือน้ำ
กินผักน้ำ
มันถือน้ำตำมะฮุ่ง เพชรน้องจะท้องเสีย
อยากกินปลา
อยากกินปลา บ่เอาให้น้องกินกันเอาให้มันกินแน่
เอากินก่อน
หืม
เอากินก่อน
บ่เดี๋ยวดอกแบ่งให้น้องกินน้ำเล็กตัวมัน
โอ้ย นี่มานี่ มาทางนี้มา
อืม
ฟังไทยออกดิ นินจานะ ฟังเกาหลี แล้วก็ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทยเด้ หมาฉลาด
หมาฉลาด
กินผักก็กินเก่งนำเลยจ้ะ ให้หมาหนูกินซ้ำ
อืม ครับ อืม
พี่น้องอยากให้หนูกับแม่ลองกินอีหยังอะนะลองเฮ็ดอีหยังก็เขียนลงมาเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิ ลองเฮ็ด โอ้ย
โอ้ ขอโทษพี่น้อง
แล้วว่าภาษาอังกฤษนำ If you want me and Mom to try anything, any other dishes, please comment down below what dishes that you would like me and Mom to try out. If we can find it, obviously. Or if we can make it.
อืม เอาละเนาะจ้า คลิปนี้ยายนำก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อก็ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของยายนำคนสระแก้ว <coughs> ถ้ามักกะไลค์ถูกใจก็แชร์แล้วก็อย่าลืมเขียนเข้ามาคอมเมนต์นะจ้าเด้อเขียนเข้ามาเว้ามาหัวกันได้นะจ้าเด้อ กะงวดที่ฮอดมานี่ก็ให้พี่น้องเฮงๆรวยๆได้อจ้าเด้อใกล้แล้วผู้ใดได้ตัวใดก็เขียนมาบอกยายนำนะจ้า <laughs> คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า สวัสดีจ้า